Good morning Monday ค่ะ ไปโรงเรียนกันนะคะ วันนี้นะคะก็ไปโรงเรียนตั้งแต่6โมงครึ่งถึงโรงเรียน7โมงนะคะ รีบมานั่งทำเอกสารสำหรับการประชุม ก่อนที่จะไปติวโอเน็ตในเวลา7โมงครึ่งนะคะ แล้วก็สอนต่อยาวๆไป วันนี้รวม4คาบ ระหว่างที่มีช่วงว่างระหว่างคาบนะคะ ก็มาทำเอกสารวิชาการค่ะ สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยนะคะ ก็อย่าลืมดื่มน้ำเปล่าบ่อยๆ เยอะๆนะคะ วิธีการคำนวณง่ายๆ น้ำหนักตัวคูณด้วย 40 จะได้ปริมาณมิลลิลิตรของน้ำที่เหมาะสมที่ร่างกายของคุณควรจะได้รับค่ะ นี่นะคะ พกไว้ขวดใหญ่ๆเลยคิดได้เมื่อไหร่ก็หยิบมาดื่ม ส่วนอาหารเที่ยงนะคะ เป็นมื้อที่เตรียมมาจากเมื่อวันอาทิตย์ค่ะ ก็จะเป็นผัดดอกกระหล่ำคั่วพริกเกลือนะคะ แอบโรยกุ้งแห้งลงไปนิดนึง เพิ่มรสสัมผัส เพิ่ม texture ที่มันแบบว่าอร่อย แล้วก็เสริมแคลเซียมให้กับร่างกายเราด้วยนะคะ ตกเย็นค่ะมาออกกำลังกายโดยการเดินการวิ่งนะคะ ได้ประมาณ 2-3 โลนะคะ คุณสามีก็ฟิตใหญ่เลยนะคะ เย็นมาค่ะกลับถึงบ้านดึกแล้วเตรียมง่ายๆค่ะ ของที่เราฟรีซไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมันหวานนะคะ ฟักทองบัตเตอร์นัทแล้วก็มันฝรั่งนะคะ โยนเข้าไมโครเวฟไฟแรงสูงสุด อบประมาณ 5 นาทีนะคะ แป๊บเดียวนะคะ มาทานกันก็มีกับข้าวของคุณสามีด้วยเขายังไม่ทาน plantbased นะคะ แต่ว่ากินผักมากขึ้นก็ดีใจแล้วเรามีผงปาปริก้านะคะกับผงกระเทียมเอามาโรยใส่มันฝรั่งด้วยอร่อยมากๆเลยนะคะ เฟรนช์ฟรายแบบไม่ต้องทอดดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะ เอาล่ะเรามาทานกันนะคะ เมนูง่ายๆของเรา ถึงจะปรุงน้อยแต่ว่าอร่อยมากๆนะคะ บอกเลยเจ้าฟักทองบัตเตอร์นัทเนี่ยแนะนำนะคะ ไม่ต้องปอกเปลือกนะคะ เปลือกของเขาเนี่ยจะมีความแบบหนึบๆอ่ะมันช่วยเพิ่ม texture ในการกินให้อร่อยมากยิ่งขึ้น ส่วนเจ้ามันหวานมันเทศสีเหลืองสีม่วงนะคะ ไม่ว่าสีอะไรเนี่ยมีประโยชน์นะคะฤทธิ์สมดุล คนทั่วไปคนที่เป็นท้องผูกตาฝ้าตาฟางเนี่ยกินบำรุงได้เลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวบำรุงทางเดินหายใจชะลอความแก่ป้องกันมะเร็งนะคะ แล้วก็มีใยอาหารสูงช่วยในเรื่องของอาการท้องผูกด้วยนะคะ แต่ผู้ที่ไม่ควรกินก็จะเป็นผู้ที่เป็นมีโรคเป็นแผลในกระเพาะอาหารหรือว่าท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ ประโยชน์ยังมีอีกเยอะยังไม่ได้พูดถึงฟักทองบัตเตอร์นัทด้วยเดี๋ยววันหลังมาเล่าให้ฟัง วันนี้จบคลิปก่อนแค่นี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงกันทุกคนนะคะ